นิ้วนาเดีย มันก็ไม่กลัวนะ
มันก็รู้นะ ไม่กินหรอกลูกอันไหนลูกหัว
กินนิ้วนาเดีย นาเดียลูบหัวน้องพี่แกะหน่อยสิ
โดนกินนิ้วไปยัง
นาเดียรักแกะนาเดียก็ลูบหัวแบบนี้เลยเห็นไหม
เข้าใกล้
กินนมเลยเชียว
จ้ะ
เชียวโดยกินนมเลย
รักแกะอ่ะรักแกะลูบหัวแกะหน่อยนะ
เอ้ย
รักแกะโอ้ยนาเดีย
เข้าใกล้ประชิดเนี่ยโดนงับหัว
ไหนไหนลูบหัวแกะหน่อยสิ
โอ้ย
โอ้ยเจ็บไหมฮะ
เอาลุกขึ้นไม่เป็นไร อ่า
มาม่าเจ็บก้น
กระแทก
ไม่เป็นไรนิดหน่อย
กระแทกกำเละ
มีกางเกงป้องกันอยู่กางเกงกันไว้
นั่นดิ โอ้ยนาเดียตัวนี้สงสัยนอนดึก ตาดำเลย
ตาดำ
เอายื้อยุดยื้อ
นี่
อ่าลูบหัวมันหน่อยสิ
กินนมลูบหัวหน่อยสิลูบหัวแกะหน่อย
กลัวมันงับมือ
อ๋อกลัวมันงับมือ โอ
นี่ไงลูกแกะเลย
้
นี่ไม่งับหรอกนี่ไม่งับหรอกนะ
อุ้ยมากินนมเก่ง
กินนมเก่งใช่ไหม แกะแข็งแรงหรือยัง
ยังไม่แข็งแรง
มันก็ต้องให้กินนมอีกนะจะได้แข็งแรง
ตัวร้อนอยู่
ฮะ
เดี๋ยวนะ ตัวร้อนอยู่
ตัวร้อนอยู่
ยังไม่แข็งแรงไง
ไม่สบาย
อุ้ย
ยังไม่แข็งแรง
อุ้ยอุ้ย
ตัวร้อนอยู่
ตัวร้อนอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เอาเดี๋ยวก็จุบกันหรอก มันโอ้ยนาเดียไม่ต้องคุกเข่ามันสกปรกจังอุ้ยเจ็บ
โอ้ย
ทำไมมันไม่ได้เจ็บตัว
โชคไม่ใช่ มีนมหกมาหลบนมไงเมื่อกี้เอาขาไขว้มาข้าม
นาเดียต้องสูงสูงอ่าสูงสูง
รู้จักข้ามด้วยเหรอนี่ มันหมดแล้วหรือเปล่า
แล้วก็ใกล้นิดนึง ใกล้นิดนึงสูงสูงจุ๊บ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 
กินกินเลย
กินเก่งเลยจุ๊บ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 
อุ้ยมากินผักข้างใน
ใช่ค่ะ
มากินน้ำข้างใน
เดี๋ยวเอาผักมาให้เราเอาผักมา
เอาชิ้นไหนเหรอ
อืม เอาอีกเหรอ
เอาหญ้า
เอาชิ้นไหนเหรอ
เตรียมหญ้าไว้ให้แกะ
อยาก
เอาเอาขวดนมไปไว้ที่ตะกร้าด้วยนะ
อ่ามา
เอา แบ่งครึ่งกัน กำเล็กๆหน่อย
มามา เอามาให้แกะกิน
เอาขวดนมไปใส่ที่ตะกร้าค่ะ ตะกร้าขวดที่หมดแล้ว
ค่ะ
นี่ไงตะกร้านี่ค่ะ เดี๋ยวให้เลยให้แกะเลย
อ่ะ ดูแกะมากันใหญ่เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีออกจากบ้าน หนีออกจากบ้าน
อุ้ยอุ้ยนาเดีย